บอกชิโบริไปปุ๊บเนี่ยชาวบ้านก็จะสนใจละนะครับเพราะว่ามันเป็นชื่อแปลกเราใช้ความเป็นศาสตร์และศิลป์โบราณของญี่ปุ่นร่วมกับนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีแั้วนั้นสีออมจากธรรมชาติร่วมกับภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวล้านนามันก็เลยเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ของเราที่เรียกว่าผลงานหัตถศิลป์ของช่างฝีมือชาวนาบ้านไม่อิงครับผม เทคนิคการสร้างลวดลายบนผ้าแบบญี่ปุ่น เมื่อน,นำมาผสมผสานกับภูมิปัญญาย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติแบบคนภาคเหนือโดยมีการยกระดับคุณภาพสีขึ้นไปจากการนำองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาใช้นี้ก่อให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติหลากสีสันและลวดลายภายใต้โครงการแม่อิงชิโบริโมเดลสร้างงานสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับคนในตำบลแม่อิงอำเภอภูการยาวจังหวัดพะเยาที่ส่วนใหญ่แล้วประกอบอาชีพเกษตรกรรมต้องผเผชิญกับความไม่แน่นอนมาเสมอทั้งจากภัย รรมชาติและราคาาารโบลี่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับเป็นเทคนิคการทําผ้ามัดย้อมสไตล์ญี่ปุ่นก็คือเทคนิคการกัรนสีโดวยวิธีการพับพันผูกเนารูดทบเย็บหรือว่าวิวธีผสมผสานในตำบลแม่อิงเรานะครับเมื่อประมาณเดือนสิงหาปี2562นหาสเนี่ยเราเกิดวิกฤตวาตภัยพาย,พยุวิภาพัดเข้ามาในชุมชนน้ําท่วมนาหมดเลยพื้นที่2000กว่าไร่ เราก็มีการประชุมประชาคมนะครับคุยกับผู้นําชุมชนกับกลุ่มแม่บ้านว่าระหว่างที่รอน้ำลดเนี่ยเราจะทํำยังไงดีก็เลยเสนออาชีพที่ตัวผมเองเนี่ยจะเป็นวิทยากรให้ได้เลยพอบอกชิบูริไปปุ๊บเนี่ยชาวบ้านก็จะ สนใจละนะครับเพราะว่ามันเป็นชื่อแปลกแล้วเขาเข้าใจว่าเป็นน้องโกโบริซึ่งจริงๆน้นไม่ใช่นะครับมันเป็นเทคนิคการทําแบบญี่ปุ่นชาวบ้านก็เลยเลือกเทคนิคนี้มาเดิมทีตอนที่เราเริ่มกลุ่มชิโบรินะครับเราก็นําภูมิปัญญาเรื่องการย้อมผ้าของชาวล้านนานะครับที่มีการย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติด้วยวัดสดุดิบต่างๆในชุมชนเนี่ยเขาทําอยู่แล้วดั้งเดิมแต่ว่าตำบลแม่อิงเราเนี่ยสูญหายไปประมาณ30ปีเราก็รื้อฟื้นกลับมาใหม่ใช้ความทรงจําของชาวบ้านในช่วงวิกฤตที่เราเจอพายุวิภาเนี่ยหลังจากน้าเริ่งอ ก็สัญญาว่าจะกลับมารับซื้อดอกนะครับก็พอถึงเวลาก็ไม่มาเราก็เกิดเป็นปริมาณดอกดาวเรืองเป็นภูเขาเลยนะฮะเพราะว่ามันขายไม่ได้ เราก็เอาภูมิปัญญาล้านนาที่ดั้งเดิมจําได้ว่าพ่อแม่เคยเอาเดอกดาวเรืองมาย้อมผ้าเราก็เลยมาทดลองย้อมแล้วก็พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ของเราแต่ปรากฏว่าย้อมไปย้อมมาเนี่ยสิรอบก็ได้10บเฉดสีมันไม่เคยสม่ําเสมอเลยเราก็ไม่รู้ว่าจะทํายังไงให้สีติดทนดีให้สีสวยสดใสเราก็เลยนําเรื่องนี้เนี่ยไปปรึกษากับทางท่านอธิการบรดีของมหาวิทย,ยาลัยพะเยาเพื่อจะขอรับการสนับสนุนหรือขอปรึกษากับท่านนักวิจัยที่มีความรู้ทางด้านสีธรรมชาติแล้วหลังจากนั้นก็เกิดเป็นโครงการที่ได้รับการสนับ AA, เป็นโครงการแม่อิชิโบลิโมเดลแล้วพอเราขับเคลื่อนโครงการไปแล้วเนี่ยก็ได้รับรางวัลระดับภูมิภาคครับผมจากที่เขาได้มาคุยกับเรานะคะเราก็จะจับประเด็นได้ว่าเขาจะไม,ไม่มีการช่างตวงวัดแล้วก็พืชเนี่ยไม,ไม่ได้ดูฤดูการในการเก็บก็คืออยากเก็บช่วงไหนก็เก็บแต่ที่เราศึกษามาเนี่ยคือถ้าฤดูการที่เปลี่ยนไปเฉดสีเขาก็เปลี่ยนไปด้วยเราก็เลยได้มาถ่ายทอดเทคโนโลยีนี้ก็คือตั้งแต่เทคนิคในการสกัดสารแล้วก็เทคนิคใน ในการยอมผลที่ได้ก็คือเป็นที่น่าพอใจเฉดสีก็ได้ตามความต้องการแล้วก็มีความคงทนนะคะต่อการสัก ก่อนหน้านี้เนี่ยเราทาคู่กับย้อมดาวเรืองเราใช้โคลนจากแม่น้ําอิงแต่ด้วยความที่เป็นโคลนมันจะมีกลิ่นพิเศษของเขาซึ่งจริงๆเป็นคอลเลคชันที่ได้รับความนิยมมากนะครับแต่ว่าแม่แม่ที่ทำเนี่ยก็จะสู้ไม่ไหวไกลิ่นแรงเหลือเกินแล้วพอถึงหน้าแรงโคลนก็จะไม่มีเราก็เลยไม่มีวัตถุดิบที่ให้เฉดสีเทาสีดําในการย้อมผ้าในที่สุดเราก็ได้พบว่าเปลือกยูคาลิปตัสนะครับสามารถที่จะให้สีได้แล้วก็ไอ้ต้นยูคาลิปตัสเนี่ยครับมันเข้ามาในชุมชนเราตอนนโยบายเรามาปลูกต้นกระดาษกันเถอะเพื่อจะตัดต้้นไไม่นะสงปทําากรดษ ส่งไปส่งมาได้ไม่กี่รอบก็ขาดทุนชาวบ้านก็เลิกยูคาลิปตัสท,ที่เหลืออยู่ในนาเนี่ยตอนนี้ก็เอาไว้ทําฟืนทําอะไรเราก็เปลี่ยนคุณค่าให้เป็นมูล,ลค่าก็นําเปลือกของเขาเนี่ยเอามาสกัดแล้วก็ย้อมเป็นสีเราได้สีเฉดสีเทาสีดําซึ่งสวยแล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นแรงเหมือนโคลนพืชตัวใหม่ที่เข้ามาในชุมชนก็คืออะโวคาโดหวังว่าปลูกอะโวคาโดแล้วจะได้ราคาดีลืมไปว่ามัน4ี่หปีเหมือนจะให้ผลผลิตแล้วก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าในท้องที่เราเนี่ยปลูกแล้วมันจะได้ผลผลิตดีดกับเหมือนกับที่อื่นม เราก็นําเรื่องนี้ไปปรึกษาท่านอาจารย์ดรกัลยาจตุปรทองนะครับท่านก็แนะนําให้นําใบของอะโวคาโดเนี่ยมาสัก,กัดเป็นสีย้อมเราก็ได้เป็นอีกหนึ่งคอลเลคชันนะครับเป็นเฉดน้ําตาลสีเบจสีน้ําตาลเข้มนะครับจากใบอะโวคาโดเราใช้ความเป็นศาสตร์และศิลปโบราณของญี่ปุ่นที่ทํามากว่าพันปีแล้วก็เผยแพร่ไปทั่วโลกร่วมกับนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีแล้วน,นั้นสีย้อมจากธรรมชาติโดยคณะวิวทยาศาสตร์มหาวิาลยพะเยาร่วมกับภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวล้านนาซึ่งเราคุ้นเคยกับการย้อมสีธรรมชาติเพื่อจะไปทาาาาา็นนผ้้ออแลวว่ามมาบรรรณก กาเอามาเป็นตัวตนของเรามันก็เลยเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ของเราที่เรียกว่าผลงานหัตถศิลป์ของช่างฝีมือชาวนาบ้านแม่อิงกับผมถ้าอ่านอย่างไทยก็คืออิงทาราที่แปลว่าแม่น้าอิงอิงตาราในที่นี้ตาราหมายถึงพระโพธิสัตว์ตารา เพราะว่าเป็นแม่ของทางวัชรยานนะครับอินเดียเนปาลภูฐานที่เบตเนี่ยจะนับถือพระนางตาราว่าเป็นแม่ของมนุษยชาติเนื่องจากแม่อิงชิโบลีเป็นการรวมตัวของกลุ่มแม่แม่แม่บ้านผู้ว่างานในชุมชนเราจรึงอุทิศผลิตภัณฑ์นี้ให้กับผู้หญิงทุกคนบนโลกอย่างอย่างชาวบ้านที่ทำเนี่ยเมื่อก่อนก็ลองผิดลองถูกก็ให้ผู้เชี่ยวชาญมาแนะนําในส่วนผสมมีโน่นนี่นั่นจะทํายังไงให้มันดีที่สุดสุดท้ายก็กได้อย่างชาวบ้านที่มาทำเนี่ย ตอนนี้เขารู้ละคือกลุ่มนี้ผมมีอิงเงียที่เกิดขึ้นน่ยผมว่ามันกระจายไปทุกส่วนเลยไม่ว่าอำเภอไม่ว่าจังหวัดพอเขามารูปั๊บเนี่ยการผลิตตรงนี้มันไม่มไมอยู่ตรงนี้ละก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านไปเรื่อยๆเขาก็ทําเขาก็ทําดีกว่าดีกว่าเขาว่างงานคนที่ว่างงานก็มาทากันเพราะอาชีพลราก็คือทํานาหมดจากการทํานาก็ไม่รู้ไปทําอะไรแล้วหลังจากดําเนินโครงการเสร็จสิ้นนะคะเราก็มีการประเมินก็พบว่าไรายได้ที่เราตั้ง เป้าหมายไว้เพิ่มขึ้นร้อยละสิบแต่ปรากฏว่าเขาเพิ่มขึ้นร้อยละห้าสิบห้าค่ะแล้วผลกระทบทางสังคมไม่ว่าจะเชิงชุมชนเข้มแข็งขึ้นสภาวะแวดล้อมหรือสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นนะคะ,ะไรายได้ที่เพิ่มขึ้นก็ก็ถือว่าเราประสบความสําเร็จ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนี้อย่างตังเปาว่าในอนาคตจะสามารถนำนวัตกรรมและเทคโนโลโยีอื่นๆเช่นการเคลือบผ้าสะท้อนน้ำหรือแสง UV ไปจนถึงการต้านแบคทีเรียรและลดกลิ่นมาใช้เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติให้ดียิ่งขึ้นและให้ความสำคัญกับการสาร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนโดยหมุนเวียนใช้ทรัพยากรทั้งเศษผ้าเศษได้น้ำที่เหลือจากการต้มย้อมและกาก,ากของวัตถุดิบต,ต่างๆที่นำมาสกัดสีให้คุ้มค่าที่สุด ขณะที่ปัจจุบันก็พร้อมถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ได้จากการดำเนินโครงการให้กับชุมชนหรือองค์กรอื่นๆนำไปต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพด้วยก็ถือว่าเป็นภารกิจอย่างหนึ่งของกลุ่มแม่อิงชิบุรีเลยครับที่จะแลกเปลี่ยนเยรียนรู้เราไม่ได้เฉพาะแค่ในกลุ่มเกษตรกรนะฮะโน้ตฮาวที่เราได้จากคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็ส่งต่อไปถึงโรงเรียนวิวัฒนพลเมืองในค่ายขุนเจียงด้วยก่อนที่นักเรียนเหล่านี้เนี่ยจะ กลับคืนสู่สังคมเราไปถ่ายทอดวิชาชีพช่างผ้ามัดย้อมให้เขาโดยใช้สีจากธรรมชาติเราหวังว่า70-80คนในแต่ละรุ่นก่อนจะออกไปต้องได้รับความรู้ออกไปแล้วก็มีอาชีพมีทางเลือกจะได้เวิ่มวนกลับมาสู่วงจรจ,จะได้ไม่ต้องมาเข้าโรงเรียนวิบัติพลเมืองอีกถือเป็นภาฯรกิจสำคัญของกลุ่มเราที่จะคืนกลับสู่สังคมครับผม